สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่อยู่ไกลอยู่ไกล มาพบมาพ้อกับคลิปลุงเปรม มื้อนี้ลุงเปรมมาเบิ่งนา เมื่อคืนนี้ฝนตกหลาย แล้วลุงเปรมก็เลยมาเบิ่งนา เบิ่งว่า โอ้ย น้ำนอง น้ำนองก็ยุบไปหลายแล้วนะ แต่ว่ามันก็ผลเสียหายนะ ไฮ่นาแต่ละคนนี่ โอ้ ก็บ่ธรรมดานะ ตาฝั่งมันก็โปด มันผุ มันโปด มันพังไปเบิด มันนี่ถือว่าคักในปีนี้ ถือว่าตาฝั่งข้างไฮ่ข้างนาเขามันผุ มันโปด มันพัง โอ้ จนเบิ่งบ่ได้นะ นี่น้ำมันยุบแล้วพี่น้องนะ มันยุบแล้ว ตาฝั่งก็เริ่มโปดลง โปดลง เบิ่งในนาลุงเปรมก็เหลือแค่เนี้ย ยังบ่ถึงเม็ดซ้ำ บ่อปลา สระปลาลุงเปรมก็ยังบ่ถึงเม็ด ถ้ามันพังขึ้นมาแล้วก็ โอ้ย เบิ่งบ่ได้เลยเด้อ ปลามันก็เอาออกไปเบิดเนี่ยนะ นี่เฮ็ดจั่งใดเอาเด้อ เก็บได้ไว้ได้ปะเนี่ย มันบ่ถึงเม็ดซ้ำ นาลุงเปรมนะ ก็อีสุดลงอีกแล้วนะ ลงแล้ว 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 ขี้ดินก็เริ่มลงแล้ว โอ้ หาวิธีแก้ไขแบบใดบัดนี้ น้ำในสระก็มีไม่ได้ น้ำฝนก็ถือว่ามาหลายแท้ โอ้ พูน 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 เฮ็ดซะได้บัดนี้ เฮ็ดซะได้ หาวิธีแก้แบบใด กำลังปลูกมะฮุ่งปากยัง มันก็ยังบ่ได้มาตัดเคียง ก็ยังบ่ได้ซ่อมยังบ่แล้ว โอ้ ดีแล้วมีน้ำเขาเลี้ยงต้นเขา เลี้ยงปลา นั้นนี่ก็พอใจแล้ว แต่ว่ามาผลเสียหายการน้ำกัดเซาะนี่ติ มาติ๊กๆ อะ โอ้โห ไปเบิดถึงสองทาง เอ้า ฝั่งเขาก็ไป ฝั่งเฮาก็มา อู้ทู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  โอ้ มาหลายเดี๋ยวบ่เด้อ น้ำนี่ก็ล้นแล้ว ล้นออกท่อแล้ว โอ้
เบิ่งน้ำนะ
น้ำ เบิ่งฝั่งของเขาก็กัดหลายจังคือกันเนี่ยนะ มันไปเบิดถึงสองทางเนี่ย มันก็ตีฝั่งนั้นก็หลบเข้าฝั่งนี้ เดี๋ยวลองไปเบิ่งหัวไตหรือหยัง บ่กัด แล้วหังฝั่งเขาฝั่งนั้นดู แล้วออกนาบ่หมดแล้ว มัน มงนาบ่หมดนั่นนะ ที่ของเขามีตุ่มโยนเขาพุ่นนะ โอ้โห เป็นแววไปนะ มีป่าไปนะ เอาแล้ววันนี้ น้ำนี่ก็พอแล้ว ปิดแล้ว บ่ให้ลงแล้วน้ำก็ได้ โอ้โห ข้าวนาก็งามดีจังบัดเนี่ย พึดครึ่งเดียว โอ้โห น้ำห้วยน้อยมันได้มาแล้วมันมาละ แห้งอะ ลงมาเต็มที่เลย โอ้โห โอ้โห บางห้องก็จะเป็นหยังเนาะ ใบเหลืองเบิด โอ้ เป็นโรคเป็นเชื้อรานะ เอา เอา โอ้ โถ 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 เบิ่งฮอยป่า หญ้าป่า เบิ่งมันลวดป่าไปเบิดพุ้นนะ ดีแต่ว่ามันลงไว ถ้าลงบ่ไวนี่ก็เสร็จเบิดหลาย เสียหายหลาย คนเสียหาย โถ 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 โอ้ ข้าวนาก็ใหญ่ก็งามดีเงา ดู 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 โอ้ โอ้ เสียเขานี่พันธุ์นี่มันเป็นตาติดใจดอก โอ้ ก็ใหญ่ดีจัง อันนี้ข้าวนาดำเนี่ย นี่นาดำเบิ่งกอมันรุ่น ว้าว ออกจนเต็มที่ โอ้ ปะโถ กบ กบ มาโดดอยู่ในนี้ กบ กบ เสียงน้ำก็โยดลงคมคมคม โอ้ อันนี้ข้าวนาหว่านเด้อเนี่ย นี่ข้าวนาหว่าน โอ้โธ่ โธ่ โธ่ โอ้โห แต่นาดำก็เต็มที่เด้อ เบิ่งไป ต้นมันงามอ่ะ โอ้โห งามดีจัง นี่เนาะ น้ำเพียงใด ดอกบัวถึงนั้นนะ ดอกบัวก็ขึ้นสีชมพูต้องขึ้นมาแล้ว ลุงเปรมมาปลูกดอกบัวไว้ เอาดอกบัวมาปล่อย โอ้ งามดีจัง ปล่อยไว้สามจุด ขึ้นเบิดสู่จุดเลยวะ อันนี้ข้าวนาดำเด้อเนี่ยพี่น้อง อันนี้ข้าวนาดำ นาดำก็งาม แต่ถ้าได้เป็นแบบนา อ้าว อันนี้นาหว่าน นี่นาหว่าน นี่ข้าวนาหว่าน นี่ข้าวนาหว่าน มันก็งามคือกัน แต่ว่าก็สู้นาดำบ่ได้ นาดำเด้อ โอ้ย ต้นหนึ่ง ปักต้นหนึ่ง เบิ่งมันว้าว โอ้โห ปานซักซุ่มเนาะ ปานง่ายๆ ซุ่มไว้ โอ้โธ่ โธ่ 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 โอ้ ปาดโธ่ ปาดตาย งามดีจัง งามดีจัง เอา เบิ่งก๊อกน้ำ เบิ่งดินน้ำ ลุงเปรมปิดไว้แล้วบัดนี้ บ่ให้ลงอีกแล้วน้ำอะ พอแล้ว พอไว้ใช้แล้ว ใช้ขนาดนี้แล้ว คันนาก็ผุก็พังลงไป นี่ดอกบัวลุงเปรม อันนี้สองดอกน้อยเนาะ ก็งามคือกัน ขึ้นคือกัน ลุงเปรมก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวคลิปหน้าก็พ้อกับลุงเปรมใหม่ คลิปนี้คลิปลุงเปรมมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนา เบิ่งผลเสียหายของลุงเปรม ที่น้ำกัดเซาะกัดพัง ลุงเปรมก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ